อัปเดต patch หนึ่งจุดสองศูนย์จุดสอง มีอะไรกันบ้าง มาดูกัน เอาละฮะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม Hero and General Season สอง ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนี้นะครับผมอย่างแรกเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับโค้ดก่อนนะฮะ นี่เลยครับผมนะฮะ นี่คือโค้ดนะฮะ เพราะว่าเขามีการชดเชยเซิร์ฟเวอร์เน่านั่นแหละนะฮะ เออเขาให้ฟรีนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะพรีเมียมนะ Veteran Membership นะครับผมก็ Copy โค้ดแล้วก็ใส่ไม่ใช่ตรงนี้ ไปที่ฟันเฟืองแล้วก็รูปกล่องของขวัญนะฮะ จากนั้นก็วางไปเลยฮะ อ่า ได้แล้วนะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ซึ่งของผมมันมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะไปเติม อ้าว เดี๋ยวนะ ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้คืออันเดิมของผมนะ มันต้องมีอีกอันหนึ่งดิ อะไรกัน ฮะ น่าจะต้องรีเกมใหม่นะผมว่าของผมนะ รับไปแล้วด้วย โอเค ไม่ว่ากันฮะ เซ็งเลย ก็หวังว่ามันคงจะเป็นแค่บั๊กกันนะ เออ หวังว่าผลลัพธ์มันจะยังอยู่ อย่างแรกเลยนะครับผม หลังจากมีการโหวตใน อ่า ใน Discord ของ Hero and General หรือว่าการตอบโต้ในชุมชนนั่นเองนะฮะ มีการโหวตให้ลดการ X-Shot ของให้ลดลงเหลือ สามจุดห้าแปด อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะฮะ damage ที่เราโดนเวลาเราเล็งหัวใช่ไหม หรือเปล่า มัน มันลดลงเหรอ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจจริงๆ อย่างที่สองเลยนะฮะ ก็คือโหมด war นะ เขาย้ายเมืองหลวง เมืองหลวง เมืองหลวงอะไรแล้ว <laughs> เมืองหลวงนั่นเองนะ ซึ่งนี่คือปัญหาหลักของการที่ทำให้เซิร์ฟเน่านั่นเองนะฮะ นี่แหละฮะ อเมริกาก็จะย้ายมาอยู่ที่เมืองกรุงโรมนะครับผม ปกติแล้วจะอยู่ที่ลอนดอน ส่วนลอนดอนเป็นของโซเวียตไปซะแล้ว มอสโกนะฮะ ฝั่งของโซเวียตกลายเป็นของเยอรมันนะ เออ ซึ่งก็มันก็จะบิดเบี้ยวกับประวัติศาสตร์นิดหน่อยนะ <laughs> ถ้าเยอรมันอยู่ตรงกลางตรงเบอร์ลินเนี่ย มันโดนล้อมไง มันเสียเปรียบอะไรประมาณนี้นะ ซ้ายก็อเมริกา ขวาก็โซเวียตอะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมาฮะมีการอัปเดตปืนติดตั้งกับยานพาหนะก็คือไอ้กระบอกนี้เลยฮะ พี เอ็ม เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สามสิบ นะฮะ ซึ่งคุณต้องปลดในแรงค์สิบของยานพาหนะถึงจะสามารถติดตั้งปืนได้นะครับผม ต่อมามีการอัปเดตเปลี่ยนเสียงปืนใหม่อย่างเช่น พี สาม พี ศูนย์ แปด Parabellum แล้วก็ Pistol ซี เก้าหก เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด Revolver หรือว่า Mosin เอ้ยไม่ใช่ลูกโม่ลูกโม่ฮะ แล้วก็ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ทูล่านะครับผม ซึ่งมีการอัปเดต sound เสียงใหม่นะฮะ แล้วก็ พี พี เอส เอส สี่หนึ่ง มันอ่านว่างี้ปะ เดี๋ยวดูก่อน ไอ้กระบอกนี้เลยฮะ เออ แล้วโอ้โห แล้วผมก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วด้วย ซึ่งเขาไม่ได้มีการเออนี่ พี พี เอส เอส สี่หนึ่ง นะฮะ มีการเปลี่ยนเสียงเสียงเสียงปืนใหม่นะฮะ ซึ่งผมก็ได้ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็ไม่มีเวลาแล้วด้วย ต้องไปเรียนนะฮะ อันนี้ผมถ่ายตอนเช้านะครับผม ต่อมามีการอัปเดตเปลี่ยน มีการอัปเดตแอนิเมชันต่างๆใน map อย่างเช่นลายน้ำอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็มีอยู่ประมาณ สองสาม map ที่มีการอัปเดตใหม่นะฮะ โมเดล พี พี เอส เอส สี่หนึ่ง นะฮะ มีการอัปเดตใหม่ ซึ่งผมว่าน่าจะเกี่ยวกับที่สีสีมันเข้มขึ้นละมั้งที่ผมจากใครที่ดูคลิปที่แล้วนะ น่าจะรู้ว่าผมก็สงสัยเหมือนกัน เฮ้ยมันสีมันเข้มขึ้นว่ะ ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะ ซึ่งแอนิเมชันของมันอาจจะดีดูดีขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ยังมี เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ พี พี เอส เอส สี่สาม นะฮะ พี พี เอส ดิ พี พี เอส สี่สาม กระบอกนี้แล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ ของเยอรมัน ก็คือปืนกระบอกนี้เลยฮะ เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ เอ็ม จี สามสี่ นะฮะ มีการปรับแต่งให้มันเล็งง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะนี่ต่อมาก็คือรถถังนะฮะ รถถังจะเกิดเร็วขึ้นนะ จากที่ผมได้ลองเล่นในไลฟ์สดเมื่อคืนที่ผ่านมา นั่นก็คือรถถัง light tank ซึ่งปกติเขาบอกว่ามันจะเกิด สิบ วินะที่เขาเขียนบอก สิบ วิเนี่ยนะ แต่ที่ผมไปลองเล่นดูเชอร์ฟี่ฮะ เอ้ยไม่ใช่เชอร์ฟี่ดิ ของโซเวียตอ่า ที เจ็ดสิบ เออ มันเขาบอกว่า สิบ วิใช่ไหม แต่ว่าใช้เวลาแค่ ห้า วิเท่านั้นครับผม ห้า วินะ พูดอีกทีนะ ห้า วินาทีในการเกิดในโหมดปะทะรถถังเท่านั้นนะฮะ ส่วนโหมด war ก็ยัง cooldown ปกตินะ ก็คือสีแดงปี๊ดปาดอะไรอย่างนี้นะฮะ และก็อย่างสุดท้ายนะ มีการอัปเดต เอ ไอ แบบใหม่นะฮะ ก็ drop ลงนะก็คือให้มันตีเราน้อยลงนะฮะ ก็คือให้มันตอบโต้เราน้อยลงนั่นเองนะฮะ ก็คือกากลงนั่นแหละ เออ บอทจะกากลง <laughs> หมดแล้ว มีเท่านี้แหละ ก็อย่าลืมนะผมว่าอย่าไปลืมรับโค้ดนะ อย่าลืมรับโค้ดนะครับผมนี่เลย โค้ดนี้จะหมดในวันที่ สามสิบ วันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะฮะ เวลา สิบ โมงนะครับผมก็เพราะฉะนั้นแล้วก็สิ้นสิ้นเดือนนี้ก็คือสิ้นเดือนนี้แหละ ก็อย่าลืมรีบไปรับกันล่ะนะฮะ ซึ่งผมรับไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นให้ผมเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้คืออันเก่าที่ผมรับไปแต่มันต้องขึ้นเพิ่มมาอีกตรงนี้ตรงนึงดิ อะไรวะ อะไรครับเนี่ย What the fuck ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมรับได้หรือเปล่า เพราะว่าผมมี veteran เยอะไง แล้วทีนี้มันก็มีอีกอันนึงที่มันค้างคาอยู่แล้ว พอผมเติมไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันมันรวมเลยกันเลยหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะฮะ หรือว่าใครใส่แล้วใครที่ยังไม่มีใครไม่ได้มี ไอ ดี Premium ก็ลองเอาโค้ดนี้ไปใส่ดูว่าคุณได้หรือเปล่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ หนึ่งวันนั่นเองนะฮะ โอเคผมนะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม